สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องมดนะคะ ในช่องมด Channel ละกะส่องสังเต่านำโชคนะคะมื้อนี้นะคะมาในคลิปของเซียนร้อยเอ็ดค่ะท่านผู้ชมนะคะงวดที่แล้วนะคะ พี่เพิ่นให้เขาที่เก้าหกนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามันโมเมนโตเน้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี หลายคนก็เลยอาจจะจำบ่ได้แต่ว่าผู้ใดที่ตามของเซียนร้อยเอ็ดนะคะก็จะจำได้เนาะเนี่ยอยากจะซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อันนี้คือของงวดที่แล้วนะคะนี่ เก้าหกนะคะนี่เห็นบ่ เนี่ยนะคะ เพิ่นส่งมาให้น้องมดนะคะงวดที่แล้วนะคะเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ฟันทีเก้าหกนะคะ พี่เพิ่นฟันทีสองแปดหกข้างบนนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าข้างล่างนะอันนี้คือชุดข้างล่างที่เพิ่นให้งวดที่แล้วนะคะ เนี่ย หกเก้านะคะนะคะบัดนี้มัน ก็ปรากฏว่ามันไปออกข้างบน แต่ว่ามันไปออกตัวตรงข้างบนนะออกเก้าหกตัวตรงที่พี่เพิ่นให้มาเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามือนี้นะคะมาแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่นน่ะคำนวณสูตรโดดนะคะ จากเจ็ดสิบสูตรนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ คือแบบหลายแห้งแบบ เพื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับนะคะสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะพี่เพิ่นก็ได้คำนวณทั้งเบิดเจ็ดสิบกว่าสูตรแล้วก็สรุปมาให้เฮา สี่คู่บนสี่คู่ล่าง แต่ว่าฟันเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ข้างล่างฟันเม็ดเดียวข้างข้างบนฟันสองคู่นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่ามันตัดบ่ได้เลยข้างบนนี่ระหว่างแบบสองตัวเนี่ยจะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกกับบ่ได้ยามมันมานะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าสำหรับผู้ใดที่งบน้อยนะเพิ่นก็ให้ซื้อแค่ตัวเน้นของเพิ่นเท่านั้นนะคะเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมก็ลองรับไว้พิจารณาเบิ่งนะคะหมดก็ถือว่าสถิติเพิ่นก็เดินดีนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือเขามาตลอดนะคะท่านผู้ชมเนาะโดยเฉพาะเลขวิ่งผู้ใดที่แบบมักวิ่งเสียบ่พลาดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมดละกะอีกหนึ่งช่องทางก็คือสั่งเต่าน้ำโชคเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับแอดมินครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเซียนร้อยเอ็ด
ครับผม
เซียนร้อยเอ็ดนะคะ
นะครับผม
งวดที่แล้วเข้าที่หกเก้าเก้าหกเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ งวดที่แล้วเข้าเก้าหกบนตัวตรง แต่ว่าข้างล่างพี่ให้น้องมดมาเป็นหกเก้า
ครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ เอออ่า งวดนี้มาในโค้งสุดท้ายเลยนะคะ เนาะ
ครับเพิ่งทำสูตรเสร็จครับไม่ค่อยมีเวลา
ครับผม
ค่ะ
ครับ อัดให้เต็มที่ครับไม่ได้ดูหวยดังเลย
ค่ะ
งวดที่แล้วได้เยอะไหมครับพี่
ก็ไม่เยอะหรอกครับผมไม่ใช่ตัวเน้นผมครับ
อ๋อครับ
อ๋อ มัน มันไม่ได้โดนตัวเน้นเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วพี่อัดมดที่ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อัดที่หกหนึ่งเนาะพี่เนาะข้างล่างนะ แล้วมันก็จะมีหกเก้าด้วย แต่ว่าข้างบนน่ะ
ครับผม
พี่ฟันที่สองแปดหกแต่ว่าในชุดน่ะมันมีเก้าหกชุดสองตัว
ครับ
ครับ
ก็คือเข้าข้างบนตัวตรงนะครับ
ครับวันนี้ครับเตรียมตัวเลยสามตัวแตก
โอ้งวดนี้
อืมมั่นใจสามตัวตรงนะครับ
มั่นใจเลย ครับมั่นใจครับตำบลข้างล่างเลย
ครับผม
ค่ะ
ที่ส่งมาให้ดูได้ดูไหมครับสูตรการ
ค่ะ
คำนวณอะไร
ดูดูดูแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ จากเจ็ดสิบกว่าสูตรใช่ไหมที่พี่ส่งมาให้มดดูวันนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ชอบไหมชอบเหมือนกันไหมครับ
ค่ะ ตัวเลขสวยอยู่ แต่ว่ามดไม่ถูกมาหลายงวดอะ <laughs> ไม่ค่อยจะมีทุนแล้ว
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรา
ตามก็ไปฟังดูไว้อย่างนั้นครับผม
ครับผม
ค่ะคือแบบ
บางทีนะ
ใช่ค่ะ ใครที่แบบชอบก็จะได้ตาม
หลายเซียนหลายเจ้าหลายนั่นครับครับผมมันทุกคนมันก็มีตัวเลขในใจอยู่แล้วครับว่ามันจะตรงไหมแค่นั้นแหละเซียนที่เขาให้
ครับ ครับผม
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้อถ้าเราลองให้สามตัวแตกเขาถึงจะตามกันหมด
ใช่ค่ะ แล้วก็แล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ได้ดู
แล้วก็ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
ใช่
ทำไมติดตามแล้วไม่เห็นคลิปนี้เลยอะไร <laughs> พอถูกมานะครับ
อยู่กับดวงครับ
ครับผม
มันอยู่กับดวงครับผมว่า
ใช่ค่ะ
ครับ งวดนี้เป็นยังไงครับผม
เริ่มเลยนะครับ ครับงวดนี้มั่นใจมากครับมั่นใจอยู่
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
ผมก็เพิ่งได้ซื้อเมื่อวานนี้ผมทำเสร็จก็เพิ่งได้ซื้อเมื่อวานเนี่ยที่ส่งไปให้ดูเพิ่งเสร็จเมื่อวาน
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่งตัดเพิ่งตัดไปให้เมื่อวานนี้
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
หนูก็รออยู่ เอ๊ะทำไมพี่เขาไม่ส่งตัวเลขมาสักทียังไม่เสร็จเหรอ
มันทำไม่เสร็จเวลามันมันนั่นกว่าจะมานั่งไล่ไม่อยากให้ เอฟ ซี พลาดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องตั้งใจให้มันได้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเริ่ม
เริ่มบนเลยนะครับ
ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ
วิ่งห้าครับรองสามครับ
ข้างบนนะคะ วิ่งห้ารองสามนะคะ
ครับผม
วิ่งห้ารองสามค่ะ
จับคู่ห้าหนึ่งครับ
จับคู่ห้าหนึ่งครับ
ห้าสามครับ
ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ
ครับผม
ครับผม
ต่อห้าแปดครับ
ห้าแปดครับ
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสามครับ
ครับผม
ค่ะ
จับสามตัวครับทีนี้
ครับผม
จับสามตัวค่ะ
เก้าห้าหนึ่งครับ
เก้าห้าหนึ่งครับ
เก้าห้าสามครับ
เก้าห้าสามครับ
สี่ห้าหนึ่งครับ
สี่ห้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
สี่ห้าสามครับ
สี่ห้าสามครับ
ครับผมจะไม่แค่นี้แล้วเพราะว่าเน้นไปที่ห้าหนึ่งกับห้าสามครับ
ครับ ครับ เน้นที่ห้าหนึ่ง
เน้นไปที่
ถ้าชุดสามตัว
กับห้าสาม
ครับผมชุดสามตัวไปที่เก้าเก้าหลักร้อยเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าสามครับ
ครับ
อ่า
เน้นเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าสามนะครับ
ครับมันตัดสินใจไม่ได้ที่ให้ตัวเดียวครับไอ้ตัวนี้
ครับผม
ค่ะ
มันมันคิด เผื่อกันไว้มันมาแรงเท่ากันนะพี่
ครับ
ค่ะ
ครับ ล่างครับผมทีนี้
ล่างค่ะ
วิ่งแปดครับลองสามครับ
วิ่งแปดรองสามครับ
ล่าง
แปดสามครับ
จับคู่แปดสามครับผม
จับคู่แปดสาม แปดห้าครับ
แปดห้าครับ
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสามครับ
เจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้าครับ
เน้นไปที่แปดสามนะครับแปดสามสามแปด
ไปกลับใช่ไหมครับ
แปดสาม ไปกลับแค่ตัวเดียวนอกนั้น เพราะผมเน้นให้เป็นหลัก
นอกนั้นตัวตรงหมดใช่ไหมครับ
ตรงครับเพราะว่า
ครับผม
สามกับแปดเนี่ยมันมาแรงทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบเนี่ย
ครับ ครับ
สามกับแปดกลัวมาเบิ้ลด้วย
ครับผม
ดูนะว่ามันจะเบิ้ลไหมถ้าเบิ้ลผมว่า แปดแปดกับสามเนี่ยแหละ
อืม
อ๋อกัน
ในส่วนตัวคิดแต่ว่าบอกไปก็ไม่ได้ซื้อหรอกมันไม่มีใครเขาซื้อหรอกครับบอก
ครับผม
ค่ะ
ไปแต่เราก็คิดไว้คาดการณ์ไว้เฉยถ้ามันมาผมคิดว่า
ครับ
เพราะมันแรงมันตัดสินใจไม่ได้มันมันแยกไม่ได้เลยแยกสิบหน่วยไม่ได้เลย
เน้น
ครับ
เท่ากันนะ
เน้นแปดสามสามแปดนะคะ
ครับผมนอกนั้นก็ตรงตัวนะไม่ต้องกลับ
ค่ะที่เหลือคือตรงตัวทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าห้าข้างล่างก็อยู่หลักหน่วยอย่างนี้
ค่ะ
แต่น่าจะมาหลักสิบครับ กันเจ็ดไว้หน่อยมันมีเจ็ดมาด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับ ผลงบน้อยก็ จัดไปเลยแปดสามสามแปดห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งครับเก้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
เก้าห้าสามห้าสามนี่ชอบห้าสามมาก
ค่ะ ชอบชอบพิเศษเป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะพี่
มัน มัน ผมว่ามัน
ค่ะอ๋ออ๋อสายหลุดท่านผู้ชม
วันพฤหัสมันออกห้าสามกับแปดสามบ่อย
ค่ะ
นะสังเกตแล้วเนี่ยที่มันย้อนหลัง
ครับ
ค่ะ
พี่ได้จัดไว้เยอะหรือยังครับ
ผมว่ามันถึงรอบแล้ว ครับ
สามแปดกับห้าสาม
ผมก็ใช้เอกชนนะซื้อไปเยอะ
ครับ
ค่ะ
พวกนั้นมันซื้อไม่เยอะมันก็ได้ซื้อพันนึงมันก็พันเป็นล้านแล้วพวกนั้นไอ้นั่น
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะเพราะว่า ซื้อมันลงทุนไม่เยอะมันพวกนี้หรอกผม
ค่ะ
รัฐบาลผมไม่ค่อยชอบมันจะไปสายนี้ผม
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ผมชอบ งบน้อยซื้อไปเลยสามตัวผมว่าจับแค่สองตัวแล้วมั่นใจที่เก้ามากกว่าสี่นะ
ครับ
ค่ะจับ
มันหลักร้อยมันมีอยู่ห้าตัวตอนนี้ที่มันมาแรงที่มันไม่นั่นนะ แต่ว่ามันเหลือเก้าตัวเดียวที่ว่ามันตัดดับดับไปแล้วมันที่มันไม่ดับตัวเดียวคือเก้า
ครับ
ค่ะ
ที่มันแรงก็
ก็คือเก้ามาแรงใช่ไหมครับพี่ เก้าหลักร้อยมาแรงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลครับ
มีแปดมีเก้านะห้าตัว
ครับ ครับผม
ค่ะ มี
ที่มันแรงแต่ว่ามันพวกนั้นมันติดดับหมดมันมันเหลือแต่เก้าตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ตีนี้ก็เดินดีห้าปีแล้วหลักร้อย
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็เลยจำให้แค่นี้ครับมันงบน้อยก็ซื้อไป
ค่ะ
ครับ
แค่ตัวเก้าห้าสามมันได้เยอะครับซื้อสามตัวนะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่มีงบน้อยก็เก้าห้าสามเก้าห้าหนึ่งเงี้ย
ครับ ผมคัดให้พิเศษแล้ว
แล้วก็แปดสามสามแปดนะพี่เนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าหวยดังอะไรด้วยนะผมไม่ได้ดูเลย
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ดู YouTube เลยทุกวันนี้
ค่ะ
ผมไม่มีเวลานะครับ
ที่ดังๆก็จะมีเจ็ดสาม แปดสาม
ครับ
อ๋อแล้วก็หลักศูนย์นะคะ
ครับ
หลักศูนย์มาแรงตอนนี้อ่ะ เพราะว่าทุกคนจับศูนย์
ครับผมก็ไปตามตามหลักมันแล้วนะตามที่ว่า
ครับ
นั่นแหละที่กระแสมันนะ
ค่ะ
บางทีก็ติดอยู่นะถ้าศูนย์ก็มาศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์มันก็มีแต่ว่าผมมันคงดังมากแล้วมันคงจะหลบไปรู้มากแต่มันแรงสู้
ครับ
อ๋อค่ะ
สองตัวนี้ไม่ถ้าล่างสู้แปดสามสามแปดไปได้
ครับผม
ค่ะ
ผมว่าถ้าชอบนี่ซื้อศูนย์แปดแปดศูนย์หรือสามศูนย์ศูนย์สามก็ได้ถ้าใครชอบสูตรแต่มันก็มีแต่ผมก็คัดออกไปไง
อ๋อ
ครับ
อ๋อค่ะ
ผมไม่ นั่น
ค่ะ ก็คือของ
ห้าก็แรงสามก็ครับมันมันสามกับแปดแรงนะ
ค่ะ
อย่างที่ส่งมาให้มาเดียวมันเป็นนั่นเลย
ครับ
หวยตัวเดียวที่ส่งให้ดูนะแปดกับสามนะจนมันเลือกไม่ถูกว่าเออเราจะต้องเอาตัวไหนตัวไหนเลย
ค่ะ
มันมาทั้งสิบทั้งหน่วยทั้งสิบทั้งหน่วย
ค่ะ
มันได้เลขตัวเดียว ประมาณ ห้าหกตัวมันก็แบ่งกัน
ค่ะ
เลขครับมันชนกันนะชนเยอะ
ค่ะ
ผมว่ายังไงก็มาถ้าวิ่งเขาได้ตังค์ผมคิดว่านะ
ครับ
ค่ะ ถ้าวิ่งยังไงก็ได้ตังค์นะคะ
แต่มั่นใจแปดอะ ครับ
แต่ว่าพี่มั่นใจที่แปดสามใช่ไหมคะ
ข้างบนนี้ ห้า ห้านี่คือหลักสิบเลยยืนครับข้างบนนี้ห้าคือยืนคือหลักสิบเลยข้างบนห้า
ค่ะ ห้ายืนหลักสิบนะคะ
ครับแล้วมันมีหนึ่งมีสามมีแปด ที่ว่าอยู่หลักหน่วยที่มันได้ตัวเดียวที่ส่งให้ดู
ครับ
ค่ะ
แล้วมันชนเยอะที่มันได้ตัวเดียวคือหนึ่งสามแปดนะหลักหน่วย
ค่ะ หนึ่งสามแปด
ผมก็เลยให้ไปสามตัวไงแล้วก็กันเจ็ดสามไง
ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันมันแยกไม่ถูกมันแล้วมันไม่ดับด้วยทีนี้มันเลยตัดสินใจยาก
ค่ะ
ไอ้หนึ่ง หนึ่งสามแปดเนี่ยมันไม่ดับ มันดับสี่หลักสิบ
ครับ
วันนี้
ค่ะ
สี่ตัวเดียวหลักสิบ ใครจะซื้อใส่ไม่ต้องซื้อแต่ไปหลักร้อยหลักหน่วยได้
ค่ะ
ผมมั่นใจน่าจะ เกือบเจ็ดสิบงวดแล้วมั้งตั้งแต่ที่ผมให้มาเนี่ย
ครับ
ค่ะ อ่านะคะท่านผู้ชมตัวเลขสำหรับเซียนร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะซ้ายเขานะคะมันก็เลยเป็นสัญญาณบ่พอนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณแนวทางดีๆนะครับโค้งสุดท้ายของเซียนร้อยเอ็ดนะครับมั่นใจ
ใช่ค่ะ
งวดนี้แตกสามตัวตรงแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
สูตรพี่เพิ่นหลายแห้งนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบสูตรนะคะ
ครับ
ที่ว่ามาซาบ่แม่นหยังเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นคัดมาหลายสูตรอีหลีนะคะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็ได้ส่งมาให้น้องมดเบิ่งนะคะ
ครับ
แบบหลายแห้งนะท่านผู้ชมจนน้องมดอึ้งนะคือแบบ
ครับ
เพิ่นส่งมายามมื้อคืนเนาะมดจนงงเอ้าผู้ใดส่งข้อความมาหามดเจ็ดสิบแปดสิบข้อความเนาะท่านผู้ชมจนแบบ
ครับ
คือแบบหลายแห้งอีหลีนะคะ
มันมันเป็นสูตรเต็มที่เพิ่นยังบ่ทันได้คัด ครับผม
เพราะว่าเพิ่นมีหลายสูตรเจ็ดสิบสูตรเพิ่นก็สูตรนี้ได้ตัวนี้ลงตัวนี้ตัวนี้เพิ่นก็ส่งมาให้น้องมดเบิ่งนะคะน้องมดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากเซียนร้อยเอ็ดหลายๆนะคะเนาะค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งสรุปตัวเลขนำกันเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะข้างบนนะคะ เพิ่นให้มาวิ่งห้ารองสามค่ะ ชุดสามตัวตรงโต๊ดค่ะเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสาม
ครับ
สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสามค่ะ
ครับผม กะชุดสองตัวบนนะครับ ตัดเล่นครับผมจะมีห้าหนึ่งครับ มีห้าสาม ห้าแปด แล้วก็เจ็ดสามนะครับท่านผู้ชม พี่เพิ่นเด่นให้ที่หาหนึ่งกับหาสามสองชุดนะครับเนาะครับผมเอาแคปหน้าจอไว้อันนี้เป็นแนวทางบนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับชุดสองตัวล่างครับ พี่เพิ่นให้วิ่งแปดรองสามนะครับผมครับจับคู่มีสี่คู่ครับมีแปดสาม แปดห้า เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้าครับผมเนาะเน้นที่แปดสาม สามแปดตัวนี้กลับได้นะครับเนาะพี่เพิ่นให้กลับชุดนี้ชุดเดียวนะครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับนอกนื้อนอกตัวอื่นนะ
งวดที่ บ่ต้องกลับ
คือเรียนตัวตรงไปเลยนะครับผม
ค่ะ พี่เพิ่น
ครับ
ที่แรกนะเพิ่นฟันมาให้น้องมนต์น่ะเก้าหาหนึ่งนะคะบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ามันก็ตัดเก้าหาสามบ่ได้เพราะว่าแบบ
ครับ แมน
พี่เพิ่นก็มักนำเนาะค่ะสำหรับตัวหาสามนะถ้าเกิดว่าพี่เพิ่นเน้นเพิ่นก็จะเน้นไปที่เก้าหาสามนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเก้าหาหนึ่งก็ตัดบ่ได้เพราะว่าสูตรมาแห้งซะเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมเนาะเห็นพี่เพิ่นบอกว่าหามาบนหลักสิบนะคะ
ครับ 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 ครับ
ส่วนหนึ่งแปดหลักสามเนี่ยมาหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะค่ะเพิ่นก็เลยฟันมาที่หาหนึ่งกับหาสามค่ะชุดสามตัวฟันที่เก้าห้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าสามนะคะค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็มีที่ว่าบ่ได้เขียนลงก็คือพี่เพิ่นให้ระวังไว้ที่ศูนย์แปดกับศูนย์สาม
ใช่ค่ะ
ครับผู้ใดมักหลักศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันก็มีสิทธิ์มาพี่เพิ่นก็ในสูตรนะมันมีอยู่เนาะครับศูนย์สามกับศูนย์แปดแต่ว่าพี่เพิ่นบ่ได้คัดมาให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานของเราก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ